กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาเตือนนะคะว่าช่วงนี้มีฝนตกในหลายพื้นที่ค่ะขอให้ประชาชนระวังการเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดจากไข้ฉี่หนูนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลังจากที่พบผู้เสียชีวิตตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว 4 รายค่ะ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขสรุปสถานการณ์โรคไข้ฉี่หนูตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 22 พฤษภาคม 2564 พบผู้ป่วย 276 ราย เสียชีวิต 4 รายค่ะ โดยกลุ่มอายุที่พบมากที่สุด 3 อันดับนะคะ ก็คืออายุ 45-54 ปี รองลงมาก็คือช่วงอายุ 35-44 ปี และช่วงอายุ 55-64 ปีค่ะ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ภาคที่มีอัตราการป่วยต่อประชากรแสนคนสูงสุดได้แก่ภาคใต้ รองลงมาคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
สำหรับอาการของโรคไข้ฉี่หนูก็คือจะเริ่มจากมีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว จะปวดมากโดยเฉพาะที่บริเวณน่องแล้วก็โคนขานะคะ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ท้องเสียและตาแดง หากประชาชนเดินลุยน้ำย่ำโคลนหรือว่าแช่น้ำเป็นเวลานาน แล้วก็มีอาการแบบนี้นะคะ ต้องรีบพบแพทย์โดยเร็ว อย่าซื้อยามารับประทานเองค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้อาการรุนแรงขึ้นได้ที่สำคัญต้องแจ้งประวัติการเดินลุยน้ำให้แพทย์ทราบด้วยนะคะ เพื่อที่แพทย์จะได้ทำการตรวจวินิจฉัย และก็ทำการรักษาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ซึ่งผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการพบแพทย์ช้าเกินไปนะคะ
ค่ะสำหรับวิธีการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้ฉี่หนูนะคะมีดังนี้ค่ะก็คือต้องหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำหรือย่ำโคลนนะคะหรือว่าหลีกเลี่ยงการแช่น้ำเป็นเวลานานหากจำเป็นต้องเดินลุยน้ำค่ะควรที่จะสวมรองเท้าบูทหรือว่าถุงพลาสติกที่สะอาดเพื่อป้องกันไม่ให้เท้าสัมผัสน้ำโดยตรงในกรณีที่มีบาดแผลนะคะควรปิดด้วยพลาสเตอร์กันน้ำนอกจากนี้ต้องหมั่นล้างมือล้างเท้าด้วยน้ำและสบู่บ่อยๆค่ะและอาบน้ำชำระร่างกายทันทีหลังจากเสร็จจากการทำงานหรือว่าลุยน้ำและหากมีอาการไข้สูงเฉียบพลันปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวให้รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ